อื่นๆ อะไรเป็นผงต้องละลายก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ ต้นน้ำเนี่ยได้แอบยินข่าวมาว่า วันนี้โรงเรียนผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามเนี่ยรุ่นที่สี่เนี่ยได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำพืชสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพด้วยนะคะนั่นก็คือเทียนหอมตะไคร้แล้วก็แชมพูอัญชันค่ะ ว่าแล้วเราก็ตามเข้าไปเรียนรวมกับพี่ๆผู้สูงอายุกันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะต้นน้ำเนี่ยกำลังทำแชมพูอัญชันอยู่ค่ะ ร่วมกับนักเรียนผู้สูงอายุนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
นี่เราเหมือนหัวเอาวิตามิน บี ห้า ใส่ในอีก
เป็นนะคะ
เสนาเสนาช่วยค่ะ
วัน ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะกิจกรรมสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ ได้ความรู้เยอะค่ะ
ใช่ไหมคะวันนี้โชว์ของที่ได้เป็นที่ระลึกหน่อยได้ไหมคะวันนี้ได้อะไรบ้างคะคุณป้า
ใช่ ได้หลายอย่าง ได้ความรู้ด้วย ได้ของใช้ด้วย ได้ความรู้ เรียนรู้เยอะเลยใช่
ใช่ไหมคะ ค่ะช่วยฝากอะไรถึงนายกแดงหน่อยไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ดีค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ทำดีค่ะทำทำ
เยี่ยมค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะคุณป้าขอบคุณค่ะวันนี้อยากถามว่ากิจกรรมวันนี้สนุกไหมคะ
ก็สนุกได้ความรู้ดีค่ะ
วันนี้ได้อะไรไปบ้างคะคุณป้า
<laughs> ได้ได้อะไรนะเทียนหอม
เทียนหอมใช่ไหม
ตะไคร้ค่ะ
กับกับแชมพูใช่ไหมคะประทับใจอะไรในการเรียนในครั้งนี้มั่งคะ
ค่ะ <laughs> ก็สนุกมีความมีเพื่อนเยอะ
ได้ไหมคะ
ได้ได้
ช่วยฝากอะไรถึงนายกแดงเราหน่อยไหมคะที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ
ดีที่มีโครงการนี้ขึ้นมา
โอเค
คนอายุมากก็จะได้มาอยู่กันอย่างเงี้ยคือรู้จักกันหลายๆหมู่บ้านอย่างเงี้ย
ใช่ไหมคะ
คือจะจะได้มีอะไรที่ไปพัฒนาพวกอายุเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่บ้านอย่างเดียว
โอ้
จะได้เป็นประโยชน์กับสังคม
เอออยากจะถามว่าวันนี้เรียนสนุกไหมคะ
ก็สนุกนะฮะตามภาษาคนแก่เนาะ
<laughs> วันนี้ได้อะไรไปบ้างคะคุณ
ก็ได้ความรู้จากการทำอ่าไอเนี่ยฮะผลิตภัณฑ์ของยาสระผม
ค่ะ
แล้วก็เทียนหอมตะไคร้ครับผม
ค่ะ นำไปใช้ที่บ้านได้ด้วยใช่ไหม
ครับผม
แล้วก็ช่วยโชว์ของที่ทำเองหน่อยได้ไหม
โอ้แม่ไปที่ใส่กระเป๋าไว้แล้วเนี่ย
อยากรู้
ที่เราทำกันเริ่มเริ่มแล้วนะคะ
ได้จริงโอ้ได้จริงนี่ค่ะทุกคนค่ะ
ครับผม
ที่เห็นเป็น
ดูเลยค่ะ
ครับผมต้องขอขอบขอบคุณทางผู้
ใสๆเขียวๆนะคะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยว
ชุดวิทยากรมาจากมหาวิทยาลัย
พอถ้าเขาเย็นตัวก็จะเป็น
ธัญบุรีด้วยนะครับที่ให้ความรู้กับด้านๆของผู้สูงอายุ
วิธี
ค่ะ
อันนี้มีความรู้มากครับผม
ช่วยฝากอะไรถึงนายกแดงที่สนับสนุนกิจกรรมนี้ขึ้นมาหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อก็อยากบอกว่าถ้าเกิดมี
กิจกรรมของเรา
การอบรมรุ่นต่อไปอีกก็น่าจะดีอยู่ว่าเพราะว่าผู้สูงอายุตอนนี้ของเรามันเยอะมากอยากให้เอามาเจอเจอกัน ความคิดอะไรมันจะได้มาพัฒนาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับเอาขอบคุณ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณ
บรรยากาศเรียนวันนี้ค่ะนอกจากสนุกสนานแล้วเนี่ยยังได้ความรู้ต่างหากนะคะแถมยังได้ของติดไม้ติดมือกลับไปบ้านด้วยนั่นก็คือเทียนหอมตะไคร้แล้วก็แชมพูอัญชันนั่นเองค่ะไปฝากที่บ้านได้เลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะกิจกรรมโครงการดีอย่างเงี้ยถ้าจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดคนสนับสนุนนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดรวีศักดิ์ ฮาดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองสามค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วต้นน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ